ทุกคนเลขธูปแตกเต็มๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ มีใครได้ไหมเอ่ย เมื่อวานนี้เลข9เรามานะคะ เลขธูปเราเข้านะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ มีใครถูกเลขบ้างไหมเอ่ย 93 เข้าเต็มๆเลย เมื่อวานจุดธูปได้ 93 นะคะสำหรับโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยนะคะ 993 แต่ 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 ออก 593 นะคะ ขอบคุณเลขธูปค่ะ เลข 9 ตัวฟันเลข 9 เราเข้านะคะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ มีใครถูกเลขบ้างไหมเอ่ย 93 เข้าเต็มๆเลย เมื่อวานจุดธูปได้ 93 นะคะสำหรับโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยนะคะ 993 แต่ 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 ออก 593 นะคะ ขอบคุณเลขธูปค่ะ เลข 9 ตัวฟันเลข 9 เราเข้านะคะ แล้วก็เลขธูปเราเข้าตัวเจาะ 93 เต็มเต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย ขอแสดงความยินดีกับหลาย ๆ คนที่ตามด้วยนะคะ เลข 9 เรามาปังปุริเย่มาก ๆ นะคะ นี่ เดี๋ยวจะให้ดูเป็นประจักษ์เป็นหลักฐานสักนิดหนึ่งซีเลขธูปเมื่อคืนนี้ใครได้ชมบ้างนะคะ มีคนติดตามมีคนชมลุ้นเลขธูปไปพร้อม ๆ กันเมื่อคืนนี้ 4,000 คนดูนะคะ 4,000 คนดูสำหรับเลขธูปเมื่อวานเมื่อคืนนี้สำหรับเลขธูปรัฐบาลไทยนะคะ เลขธูปรัฐบาลไทยนี่เราเข้านะคะสำหรับเลขแนวทางของเรา โอ้ตัวเจาะของเราเกือบแตก 3 ตัวเลยฮะ เพราะว่าฟัน 95 นะฮะ ออก 593 นะฮะ แต่เลข 9 เรามา เห็นไหมเลขธูปเราแตกนะฮะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ โอเค มีใครอยากตามอีกไหมนะฮะ มีใครอยากตามอีก มีใครอยากจะไปต่อฮานอยกันไหมเอ่ย เย็นนี้เดี๋ยวจะมีฮานอยมาเซอร์ไพรส์กันด้วยนะคะนะฮะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเรามาแบบกรี๊ดแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับรัฐบาลไทยในงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายนนะฮะ วันแรกของเดือนมิถุนายน วันนี้เราถือว่าประสบความสำเร็จนะฮะ ทั้งเลขธูปแล้วก็เลขแนวทางที่นำมาฝากกันนะฮะ ก็ฟันแนวทางให้มาหลายวันแล้วนะคะ ก็ยินดีด้วยที่หลาย ๆ คนตามกัน แล้วก็สำหรับเลขธูปเมื่อคืนนี้ไปซื้อกันเพราะหลายๆหลายๆหลาย ๆ เจ้าก็อาจจะยังไม่อั้นนะคะ 93 ก็ถือว่าปังปุริเย่มาก ๆ นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาว่ากันที่ฮานอยกันต่อ มีใครจะรอไหม ถ้ามีใครรอเม้นว่ารอมาเลยนะคะระวังมิจฉาชีพด้วยนะทุกคนค่ะแนวทางนะโอ้ยมีมิจฉาชีพนะคะ ขออนุญาตแบรนด์นะคะอ่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นฮานอยกันต่อแล้วกันนะคะ วันนี้ยินดีด้วยกับใครที่ตามเลขธูป 93 นะคะ เห็นค่ะแต่ไม่มีดวงอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวงวดหน้าเดี๋ยวเรามีดวงร่วมกัน ใครที่ไม่ได้มีดวงตามนะคะสำหรับเลขธูปเมื่อคืนนี้เลขแนวทาง ไม่เป็นไรเดี๋ยวงวดหน้าเดี๋ยวเราเอากันใหม่นะคะ แต่สำหรับใครที่ตามแล้วก็ มั่นใจในเลขธูปมั่นใจในแนวทางก็ขอแสดงความยินดีด้วยวันนี้คุณรับทรัพย์คุณเป็นเศรษฐีรายต่อไปนั่นเองค่ะโอเคเดี๋ยวเราเจอกันช่วงฮานอย
ทำไมรัฐบาลไทยไม่ซื้ออ่ะหนูสาเน้นให้นะเมื่อวานนะหนูเน้นให้2442นะแล้วเลขสั่งล็อกเจเลขไอใบเขียวนะคะวงในมาให้9339งวดที่แล้วใบเขียวงวดที่แล้วใบเขียว3ตัวโตด096งวดที่แล้วนะ3ตัวโตดงวดนี้ใบเขียวเล่นอีกแล้ว วันนี้ อันว่างหันแหมที่ได้ฉันบอกวันนี้ฉันจะไม่ไลฟ์สดนะเธอตามอยู่93แมนบอ24เนี่ยเธอวันนี้ที่จริงฉันบอกฉันจะไม่ไลฟ์สดนะแล้วมันมียายอันนึงแหมยายอันนึงมาคอมเมนต์เมื่อเช้าแบบว่านั่ง สาวกบถือ2442แมนบอพี่มันมียายอันนึงที่แบบว่ามาคอมเมนต์ฉันตอนฉันให้เลขรัฐบาลเมื่อคืนน่ะฉันกำลังจะเขียนเลข24กับ19ให้ใช่ไหมแล้วนางพิมพ์มาว่าอุ้ยลีลาว่ะว่าสั่นวายฉันเห็นขอความเด้งมาจากกระสุนเลยล่ะค่ะบักนะ แต่ว่าฉันก็ลืมไปว่าฉันบอกนางไปแล้วเพราะว่าถ้าลีลาถ้าบอกว่าลีลาถ้าบอกว่ารำคาญก็ไม่ต้องมาเบิ่งกันนะคะ ทุกครั้งที่ไลฟ์สดเจ๊จะบอกตลอดเวลาว่า นี่คือการทำงานของฉัน ถ้าพวกเธอเข้ามาแล้วพวกเธอคิดว่าฉันมาไลฟ์เล่นๆแล้วแบบว่าเข้ามาแล้วจะเอาเลขเลยนะเธอไม่ต้องดูเธอไปดูคนอื่นแต่ถ้าเข้ามาให้กำลังใจการสนับสนุนการทำงานของเจ๊เจ๊ก็มีตัวเลขดีๆให้กับทุกคนใช่ไหมใช่ไหมคนเรามันต้องแบบว่าพึ่งพาอาศัยกันใช่ไหมน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าใช่ไหมเธอจะมาเอาอย่างเดียวมันก็ไม่ได้เธอต้องช่วยฉันทำงานด้วยเพราะว่าการไลฟ์สดเป็นการทำงานของฉันฉันทำงานอย่างบางคนถามว่าเจ๊กุ้งทำงานอย่างทำงานไลฟ์สดค่ะทำงานไลฟ์สดรับจ้างไลฟ์สดนะคะเวลาแบบว่าเนี่ยมีสปอนเซอร์มาอย่างเงี้ยเขาก็มาจ้างให้แบบว่าเชียร์คน เพราะยังของเราบ่อ่านเอาเหรอเธอดูสวยนะเจ๊วันนี้ตาหักอุ้ยเธอย้องฉันแบบว่า เธอก็แบบว่าฉันว่าเธอตั๋วฉันนะแหมฟิล์มเธอไม่ได้จริงใจหรอกฉันว่าเธอตั๋วฉันนะฉันว่าเธอตั๋วฉันอยู่นะตอนเนี้ย ยุ้ยโอ้เธอคือกาซื้อหลายแท้ยุ้ย ยุ้ยยุ้ยยุ้ยเธอคือถือหลายแท้เลี้ยงเบียร์ฉันแหม่ โอ้เธอถือ42ต้อง200คูณ200เลยบ่เธอเลี้ยงเบียร์ฉันนะวันนี้ยุ้ยเธอโอนเงินไหมฉันเลี้ยงเบียร์เอาเดี๋ยว ฉันว่าผิด เฮ้ยฉันก็ว่าผิดนะเนาะเธอตาฮักจริงๆอุ้ยเธออย่ามาหาตัวฉันเลยเด้อกูมีแต่คนบอกว่าฉันเป็นตาซังแหมฉันด่าเก่งจังสั้นจังซี่เนาะเมื่อนี้ฉันไล่สดนี่มาไล่สดฉันก็ตั้งใจสิมาด่าคนเดียว แต่ฉันเสียใจว่ายายนี่เราซื้อว่าอันยายมิดใจเอ้ยว่าสั่นเรามาว่าลีลาว่ะลีลาเยอะว่าสั่นโอ้พอจะเด็ดคอมเมนต์นี้ปุ๊บนะฉันรีบกดเข้าเพจเลย ฉันรีบกดเข้าเพจเลย แล้วฉันก็ไปบอกนางว่า โอ้ลีลาเยอะก็ไม่ต้องดูนะคะ ฉันก็พิมพ์บอกนางเนาะ แล้วฉันก็เลยบอกว่า ขออนุญาตบล็อกนะคะ ฉันบอก เออ เธอไปฟังที่ฉันพูดด้วยนะ เวลาฉันไลฟ์สดฉันก็จะบอกว่า ถ้าไม่อยากอยู่ ถ้าไม่อยากฟังก็ไม่ต้องดู ออกจากไลฟ์สดไปเลย แต่ถ้าอยู่น่ะ สอดไปใส่บ่บอกดอก บ่บอก ฉันว่าแล้ว เธอบ่ได้ย่องฉันอีหลีดอก เธอกะสิมาทำท่าถามหาสอด เธอกะสอหล่อแสแหล่ เธอกะสอหล่อแสแหล่ใส่ฉันน่ะฟิล์ม ขอบคุณหลายๆ พี่ อุ้ย เป็นกำลังใจที่ดีมากเลยนะ คนที่มาแชร์นี่ คือแบบว่าอยากสิกราบงามๆ เลยพี่น้อง อยากสิกราบงามๆ เลยพี่น้อง ทุกคนเจ๊เจาะเลขได้ เจ๊ลองเจาะรัฐบาลไทยเบิ่ง เจ๊มาลองเจาะรัฐบาลไทยเบิ่ง งวดที่แล้วแม่นบ่ งวดที่แล้วมันออก 690 นี่บ่ เลขมันมาสิ แล้วมันมา 953 593 งี้เห็นไหม นี่ 953 59 แล้วงวดนี้มันมาสิพี่น้อง 295 952 พี่น้องมันหนีบ่ไกลแหม มันเจาะได้แบบนี้แหม ถ้าใครดูไลฟ์สดอยู่นะคะ อยากถูกหวยก็ลองตามดูนะ ก็ลองตามดูนะ 952 259 นี่ 952 259 นี่ ลองไปหาลอตเตอรี่ติดไว้นะ ลองไปหาลอตเตอรี่ติดไว้นะ รัฐบาลไทยเนี่ย บอกเลยเด้อ บอกเลยเด้อ เพราะว่าสูตรเจาะมาได้ สูตรเจาะมาได้ งวดว่างหันเจ๊คือได้ 24 งวดว่างหันเจ้กุ้งคือได้ 24 บ่บอก บ่บอก แต่ได้ 24 มา <laughs> บ่บอกแต่ได้ 24 มา งวดว่างหันหัน ชอบ ชอบก็เลยให้สั่งอัดสั่งเน้นไปเลย งวดนี้นะ บอกก่อน ชุดแรกเลย ชุดแรกเลยไปหาซื้อไว้เลย 295 259 ใครชอบก็ลองตามดู รัฐบาลไทยนะ งวดประจำวันที่ 16 เลขออกวันอาทิตย์ เลขออกวันอาทิตย์ วันอาทิตย์มักจะมี 9 วันอาทิตย์ 9 มักจะอยู่ บอกเลยวันอาทิตย์ 9 มักสิอยู่ 9 ยังอยู่ 2 2 ก็สวย 5 กับ 9 มันมาคู่กันทุกงวดน่ะ เพราะฉะนั้น ถ้าเอาแบบว่าเลขเด่นๆ เลยนะ เลขเด่นๆ เลยนะ มันจะมาคู่กันอีกไหม หรือมันจะสลับเป็น 952 อย่างนี้เหรอ หรือจะมาเป็น 9 อะไร 42 แล้วมีโอกาสที่จะเป็น 52 ได้เด้อ 42 ออกแล้วมีโอกาสที่จะเป็น 52 มีโอกาสที่จะเป็น 52 มีโอกาสที่จะเป็น 42 บวก 1 แต้ม